ตอนนี้กำลังจะจบปริญญาโทตัวที่2ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ต่อปริญญาเอกอยู่ค่ะกำลังเรียนอยู่นี่
เออ เฮ้ย
สาขาเดิมสาขาเดิม
สวยมากใช่ค่ะ
นี่
ไหม
สวยมากใช่สาขาเดิมใช่ค่ะ
สาขาเดิมไหม ในฐานะเราเป็นศิษย์ของ
ที่นี่
DPU ปีนี้เป็นไงบ้างกับการแบบว่าการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เร็ว
แล้วก็
เอางี้ดีกว่าชีวิตนักศึกษาในรั้วนี้มันดี
โอเค
เออ
ยังไงจะได้ส่งต่อน้องๆว่าแบบเออมาเรียนเหมือนพี่ไหม
ค่ะก็ในฐานะที่ตอนนี้ก็เรียนเป็นตอนปโทเรียนเป็น anti aging เนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นmanagement เรียนเรื่องการบริหารจัดการด้วยสำหรับปอเอกนะคะก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้หลายๆคนมารู้จักเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรตรงนี้เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่คิดว่าใช้ได้จริงแล้วก็เป็นอะไรที่นอกจากจะใช้กับคนอื่นแล้วก็ใช้กับตัวเราได้ด้วยในเรื่องการดูแลสุขภาพเอยอะไรเอยค่ะ
อย่างการเรียนต่อปอเอกของเราจะไปต่อยอดกับชีวิตของเรายังไงบ้างนะ
เรียนต่อปอเอกเหรอคะก็จริงๆก็อย่างที่เคยพูดไว้เมื่อนานมากแล้วว่าอยากเรียนปอเอกสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะถ้าเกิดมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนได้ทำตามสิ่งที่อยากทำแล้วก็คิดว่าอาจจะนำไปใช้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการธุรกิจเอยหรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเราก็อาจจะเอาข้อมูลความรู้เรื่องสุขภาพเอยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับข้อความรู้ดีๆส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยใช่ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะอีกหนึ่งมหาลัยดี
ค่ะอีกหนึ่งมหาลัยนะคะสำหรับ DPU ค่ะและงานนี้ก็คือ DPU Potential <laughs> เลยว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่3 2 1 ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ DPU ค่ะใครที่สนใจนะคะโดยเฉพาะสาขาของหนูนามีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่อง anti aging ค่ะ
ๆอัปเดตเรื่องความรักหน่อยค่ะ
อัปเดตเรื่องเราหน่อยเท่าไหร่แล้วนะ 11 ปีหรือ10
ความรัก
ปี
ไม่รู้
เฮ้ย
จำไม่ได้ว่าคบกันมานานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ตั้งแต่จบยินเด่นเนาะก็น่าจะประมาณ11ปีมั้งใช่ไหมใช่ค่ะใช่ไม่ได้นับกันเลยใช่
อ่า
แต่พวก
ค่ะ
เพราะว่าเห็น
พี่จำได้ว่าจูเนียร์บอกว่าจะมีแผนแต่งในปีนี้
เออเขาบอกเขาจะขอแต่งงานแล้วนะเขาบอกอ่ะ
ไว้ ฮะรู้ตัวปะเนี่ย
อุ๊ย
หรือแล้ว
อุ๊ย
เอ้ย
บ้างแหละ
รู้ตัวปะเนี่ย
อุ๊ยแล้ว
เขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่เขาพูดจริงเขาพูด
ไม่แต่คบกันมันต้องมีคุยหรือเปล่าหนูนา
เออเขาบอกว่าเขาอยากขอแต่งงาน
เขาวางแผนไว้แล้ว
อุ๊ยชุดพร้อมไหมนะ
ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดจะมีกลิ่นมีทรายก็ขอทำเล็บนิดนึง
แล้วทำไหมั้
ต งใจเอาไว้ว่าจะต้องสวยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ดูสวยนิดนึงอะไรอย่างงี้
คือห้ามเซอร์ไพรส์จนแบบไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้
แต่เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยเชื่อป่ะชอบทำอะไรที่มันแบบตรงกันข้ามกับที่เราอยากได้เราบอกว่าขอสวยขอหน้าดูดีเพื่อที่จะแบบเราอยากจะเก็บฟุต
แกล้งเรา
สวยๆ
ถูกเราอยากจะเก็บสิ่งเนี้ยไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อสักครั้งหนึ่งแล้วกลับมาดูเอ้ยมีคนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูเลย
เออ
<laughs> เขาจะทำยังไง
แสดง
มาหน้า
กับหนู
ว่าถ้าเขาขอในปีนี้เรา
สด มาหน้าสดนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ถ้าเขาขอปีนี้เราก็พร้อมใช่ไหม
ก็ไม่อยากจะพูดว่าพร้อมมาตลอดแต่ก็ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากจะพูดให้เขาเป็นคนพูดเราก็ทำแบบอุ๊ยยังไม่พร้อมค่ะไปอย่างนี้ดีกว่าแต่จริงๆก็คือเดี๋ยวไปทำเล็บรอละค่ะ ถ้าเขาบอกทุกคนอื่นแสดงว่าหมายความว่าปีเนี้ยออกจากบ้านต้องแต่งหน้าทุกวันถูกต้องแต่งหน้าทำเล็บ
ต้องซ้อม
รูมคะ
เออนี่อีกไม่กี่วันแล้วนะอีกไม่กี่
อุ๊ยจริงเหรอ ใกล้
สองวันอีกสอง
วันแล้วนะ
ใกล้ไปหรือเปล่า
วัน
ได้งั้น14 กุมภาแต่งตัวรอเลย <laughs> สรุปไม่มี
แล้วก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เขามีส่งสัญญาณบ่อยไหมคุยกันเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยถี่ขนาดไหน
คือจริงๆทางผู้ใหญ่ก็มีพูดค่ะผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออมันถึงเวลาแล้วนู่นนั่นนี่แต่ด้วยความที่พวกเราสองคนยังเป็นเด็กในยุคนี้เนาะก็ยังรู้สึกว่าเออเราอยากทำงานตอนนี้มีนู่นนั่นนี่ที่เราต้องตัดสินใจแล้วด้วยความที่มีสายงานอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยวด้วยมันก็เดินทางบ่อยนู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ค่อยพูดกันเรื่องนี้แต่เขาก็มีพูดบ้างค่ะ
อย่างที่บ้านเรากดดันไหมครับเพราะว่าคู่เราก็คบกันมานานแล้ว
ค่ะคุณแม่มีค่ะใครจำได้บ้างว่าคุณแม่ตอนแรกบอกว่า ไม่เอาเลยผู้ชายคนนี้นี่ คุณแม่ห่วงมากใช่ค่ะตอนนี้ถามว่าเมื่อไหร่จะสักที
วันนี้กลับไปจะโทรถามเลยไหมจูเนียร์ยังไงนะ
<laughs> เปลี่ยนเลย เดี๋ยวเนี่ยค่ะเดี๋ยวเจอรู้เลย ยังไงมันคือยังไง 14
อ่า
แต่เราต้องทำตัวเป็นเราไม่รู้หรือเปล่าเราต้องทำตัวเป็นแบบเอ้ย
ทำเป็นแบบเอ้ยอะไรนะยังงง
ไม่รู้เลยเรื่องนี้
อ่า
แต่14 กุมภาเดี๋ยวทำเล็บละ
อ่า
แต่เขาทำยังไงให้ผ่านด่านแม่เราอะจากตอนแรกไม่ชอบแล้วสุดท้ายก็แบบเออได้ละ
ทำเล็บรอละ อ๋อถ้าเป็นคุณแม่นี่น่าจะเป็น จริงๆต้องบอกเลยว่าพี่จูเป็นคนใจดีค่ะ คือใจเขาเป็นคนแบบจิตใจดีคิดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาใจเย็นกับเรา ก็คือด้วยความที่เราค่อนข้างที่จะงอแงแล้วก็มีแบบ งอแงอะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาสามารถที่จะใจเย็นแล้วก็แบบดูแลเราได้คุณแม่ก็เลยโอเค
อย่างความมั่นคงเขาพิสูจน์ยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ
อย่างความมั่นคงเขาพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นยังไง
ก็ค่อนข้างพิสูจน์เยอะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็สามารถทำให้ผู้ใหญ่เห็นว่าแบบเขาสามารถที่จะดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ย
แม่มีปกป้องบ้างไหมคะเวลาแบบงอนกันทะเลาะกันแล้วแม่ปกป้อง
เชื่อไหมว่าแม่ปกป้องเขา แม่ไม่ปกป้องหนูแล้วทุกครั้งที่พูดเรื่องเนี้ยคุณแม่จะบอกว่าเราผิดพี่จัวถูกตลอดใช่ค่ะ ไปแล้วใช่ไหมมาออกมาแล้วฮะออกมาแล้ว
ขอคืนสู่เหย้ารัชดาลัยนิดนึง
ค่ะคือสุยะรัชดาลัยค่ะ
เออยังไงบ้างเพราะว่าจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วย
วันที่
หรือเปล่า จำไม่ได้
หายหน่อย
เดือนมีนา
เดือนมีนา
เออ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหมเออ
ไม่ได้ สำหรับคืนสู่เหย้าของรัชดาลัยนะคะก็ต้องใช้คำว่ารัชดาลัยคืนสู่รัชดาลัยคืนสู่เหย้าโชว์ เราก็จะได้เห็นหลายๆคนที่ทุกคนคิดถึงไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจพี่กบทรงสิทธิ์หรือพระเอกที่หลายๆคนคิดถึงก็คือพี่ณเดชน์ใช่หรือเจมมาก็มาเล่นละครมาโชว์นี้ด้วยค่ะหรืออาจจะมีเด็กๆหลายๆคนน้องพลูหรือว่าพี่แพรใช่พี่ลูกว่าหลายๆคนจะมาโชว์ศักยภาพในโชว์นี้เยอะเลยใช่ค่ะและเพลงที่หลายๆคนคิดถึงก็อาจจะได้ฟังใน
ไปเยอะเลย
โชว์นี้เหมือนกันค่ะ
ฝากหน่อยค่ะหนูนา
เป็น
วันที่เท่าไหร่
เป็น
6 ถึง 8 มีนาคมนี้
6-8 มีนา ฝากด้วยนะคะสำหรับรัชดาลัยคืนสู่เหย้าโชว์นะคะ 2026 6-8 มีนาคมนี้ ตอนนี้ก็สามารถดูซื้อบัตรได้แล้วนะคะ ถ้าใครคิดถึงละครเพลง ใครคิดถึงโชว์อลังการ คิดถึงนักแสดง คิดถึงเสียงของทุกคนเนี่ย ก็ฝากให้มาชมแล้วก็มาติดตามกันด้วย ซื้อบัตรได้แล้วด้วยเลยตอนนี้ค่ะ
อนุนาเปลี่ยนมูลนะในฐานะเราประชาชนคนหนึ่ง
ค่ะ ฮะ
เลือกตั้ง
อะไรนะ <laughs> โอเค
ที่ผ่านมา
มาถึงตอนนี้เลยค่ะ
เลือกตั้งที่ผ่านมามันมีข้อพิรุธหลายจุดในฐานะประชาชนเรามองว่ายังไงบ้าง
ถอนหายใจนำก่อนเลย คือจริงๆต้องบอกว่าด้วยฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยทั่วไปที่เรามีสิทธิ์ได้เลือกตั้งแล้วเราก็ได้ไปใช้เสียงเนาะ ถ้าทุกอย่างออกมายุติธรรมและโปร่งใส พวกเราทุกคนเนี่ยยอมรับในกฎกติกาและความยุติธรรมอยู่แล้วค่ะ แต่ก็คือน่าจะเป็นหน้าที่ของคนตรวจสอบเนาะที่ต้องไปดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างตอนแรกที่มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างวันนี้มันครบกำหนดถึง2 วันแล้วของกกตก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
ไม่อยากจี้ถามกกตยังไง
ก็ต้องถามค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย หนูว่าการที่ทางทีมเนี่ยออกมาให้คำตอบเนาะ ทำให้มันโปร่งใสไปเลย เรามีเหตุการณ์อะไร มีเรื่องราวอะไร ถ้าพูดให้ทุกคนเข้าใจ หนูนาเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและได้ออกมาใช้เสียงอ่ะ พร้อมที่จะเข้าใจและพร้อมที่จะอยู่ในกติกา พร้อมที่จะ รับทราบข้อมูลแล้วก็อยู่ในกติกาทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดทุกคนออกมาให้คำพูดให้คำมั่นแล้วก็พิสูจน์ว่าทุกคนโปร่งใสแบบไหนยังไงอะค่ะ หนูเชื่อว่าไม่มีใครดื้อ ไม่มีใครดื้อ ไม่มีใครอยากที่จะให้มันเกิดเรื่องราวไม่ดีกับประเทศ เพราะทุกคนรักประเทศ แต่ว่าถ้าทุกคนออกมาพูด ถ้าทีมออกมาพูดเพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายอธิบายให้ชัดเจน คนที่เขาต้องการคำตอบแล้วเขาได้รับคำตอบที่ชัดเจนน่ะ ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ
สุดท้ายค่ะฝากถึงว่าที่นายกคนต่อไป
ใช่ไม่ว่าจะเป็นใครเนาะขอความโปร่งใส
<laughs> ขอฝากถึงว่าที่นายกคนต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ฝากไว้ว่าประชาชนชาวไทยทุกคนทั้งหมดก็ฝากความหวังเอาไว้ที่ท่าน ขอให้ท่านบริหารประเทศแล้วก็ทำทุกอย่างให้โปร่งใสดี แล้วก็เพื่อที่เราทุกคนจะได้ไว้วางใจว่าเราพร้อมที่จะฝากประเทศเนี้ยให้กับคุณดูแลพวกเราทั้งหมดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เลย น่ากลัวมากนะคะ ค่ะ ค่ะ อยู่ก่อนด้วยค่ะ
หนูนากล้องนี้หน่อยนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอรูปได้ไหม
โอเคครับ